เจริญพรเจริญพรไอ้
นมัสการค่ะ
พี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
ว่าจังไดเนาะมามื้อนี้เนาะ
โอ้ว่าจังไดก็ว่าสิมาตามเลขนั่งอาจารย์ล่ะแต่ว่าผันไม่เห็นแนวทางหน้านี่มันเกิดความ สงสัยซะนี่ล่ะอีหยังเป็นฝอยๆอยู่ใน จอกหลอกนะอาจารย์
อันนี้เครือเขาหลง
อยู่ในถ้วยนี่แม่นี่แม่อาจารย์นี่แม่
แม่นเครือเขาหลงจ้ะ
เขี้ยเขาหลง
จ้ะ
ที่เขาเอาไปใส่หลายๆเขาหลงเขานี่บ่
แม่น ก็เก็บเอาอยู่ในป่าเฮานี่ล่ะ
เขี้ยเขาหลงน่ะ
แม่น อยู่ในป่า
อาจารย์รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเขี้ยเขาหลงมันคือกัน คือหากไส้แท้เหรอ
บ่ลิมันสิเป็นเส้นเป็นเส้นเด้
เป็นเส้น
อยู่น้ำดินเฮาไปดึงเอาดึงเอาจังซี่เด้
โอ้มันขึ้นมาน้ำดินเขาไปดึงเอาดึงเอา
บ่มันสินอนไปน้ำสายดินจังซี่เฮาไปดึงเอาจังซั่น
ว่า โอ้ เอาแล้วมันดีแนวไหนบ่เนี่ยอาจารย์เป็นหยังอาจารย์คือได้เอามาโชว์
ห่วยถ้าซั่นเขาสิว่า
เป็นหยังมันอยู่ข้างเบี้ยแก้นี่
เครือเขาหลงบ่เนาะ
เชี่ยเขาหลง
แม่น
มีพุทธคุณในตัวมีดีในตัวบ่คือต้องเอามาปลุกเสกหรือยังไงครับอาจารย์
โอ้ เฮาก็ปลุกเสกแล้วพู้นแหล้วมันจังมีพระพุทธคุณดีเนาะ
โอ้มาปลุกเสกแล้วซึ่งอยู่ในนี่อาจารย์ก็ปลุกเสกเรียบร้อย
ก็ตอนนี้ก็อยู่น้ำดนแล้วเนี่ย
อยู่น้ำด่วนแล้ว
โอ้เก็บไว้ตั้ง5 ปีพุ่น
เก็บไป5 ปี 6 ปีแล้ว
จ้าเก็บไว้
มีอันเดียวเท่านี้บ่อาจารย์
มีซ้ำนี่ล่ะ นี่ล่ะ
อันนี้บอกเขาได้ผัวเป็น10ได้เมียเป็น10แนวเดียวนี่บ่อาจารย์
โอ้ก็ตัวนี้ล่ะผู้ใดฟังแต่ว่าผู้ใดได้ข้ามได้หยังนี่ก็หลงไปพู้นแหล้ว
โอ้คันสมมติว่าผู้ใดไปหลงขามคันมันอยู่ในปงในป่าหมู่นี่ก็สิ หลงป่าหลงหยังไป
หลงป่า ซาตะกี้ก็ไปธุดงค์เนาะ
ครับ
ข้ามภูหลวงย่างข้ามภูหลวง ออกป่าบ่ได้3 มื้อ
ข้ามเมี่ยงอันนี้
ก็อันนี้ล่ะ
ข้ามนี่ออกป่าออกภูหลวงบ่ได้3 มื้อ
แม่น
โอ้ยคือบ่เอาโทรศัพท์ไปนำช่วงนั้นอาจารย์
โทรศัพท์ก็บ่มีคลื่น
โอ้คันเขานี่พูดแล้วบ่มีคืนเลย
บ่มีคลื่น ข้ามภูหลวงนี่ข้ามจากอุดรเฮาไปเมืองเลยนะ
ครับผม
ผ่าภูเลยบ่ได้ย่างนำทางเด้
ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าผู้ใดมีเขี้ยเขาหลงบูชาไว้เนี่ยบ่ว่าสิเป็นธรรมาค้าขายบ่ว่าสิไปเจรจานี่มันสุดยอดอยู่เขี้ยเขาหลงนี่แล้ว แต่ว่าของหายาก
หายากจ้ะ
เขี้ยเขาหลงต้อง อันนั้นตอนนี้ เขี้ยเขาหลงก็ต้อง เกิดเมื่อเป็นมงคลพร้อมนี้เพิ่นว่าแต่ว่าจักเพิ่นไปเจอเมื่อมันเกิดแต่เหิงดอกผมก็บ่จักคือกัน
นี่อันเฮ็ดใส่นวดเก่านี่ใส่น้ำนี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดนวดก็เอานี่ใส่น้ำ
แม่นบดใส่น้ำนี่ล่ะ
มีคาถาบ่บัดนี้อาจารย์
ว้ายก็มีแหละเนาะ
เขาหลงนี่ก็ได้
แม่น
ว้าย ดูบ่ได้ละบัดนี้ เอาซี่ซะเหลืออันเดียวนี่ผู้ขาบูชาจ้าอาจารย์
เราจังซั่นเลยหว่า
โอ้ยพูดแล้วเนาะ ความหมายน่ะเพราะว่า
เอาไว้ให้ญาติโยมสิบ่ใครหว่า
เนี่ยเห็นว่า FC ถามมาแล้วบูชาเท่าไหร่ว่าซั่นเกี้ยเขาหลงโอ้
คันเอาไปแล้วสิบ่ยากง่ายขึ้นบ่บัด
มันจังซี่ตัวอาจารย์เพิ่นกำชับอย่างหนักหนาเลยดีครับผมคันผู้ใดบ่เจ้าสู้คันผู้ใดบ่เปลี่ยนโสดนี่ไปบูชาทั่วทีปบ่ได้ที่เกี้ยเขาหลง
จ้า แม่น
ว่าแต่คันบูชาไปปั๊บนี่ เนาะคันใส่ถึกแม่นเขาหลงคันใส่บ่ถึกเป็นหลงเขาบัดนี้บ่มาเฮียนจักเที่ย
จ้า จ้า เพราะว่าหลงทางมันเนาะ
หลงทาง แต่ถามว่าดีๆอีหลีเนาะอาจารย์เนาะ
ดีเพราะว่าเราเก็บมากับมือเนาะ
ครับผมบัดนี้ก็มาปลุกเสกเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ เก็บไว้โดนแล้ว5 ปีแล้วนะ
แต่ว่า ก็มีหลายกว่านี้อยู่คันผู้ใดสนใจ ก็มีให้บูชาอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ก็มีเป็น
ครับผม
เราเฮ็ดเป็นวงกลมตั่วเวลานั้นเราสิถักเป็นวงกลมเดะ
โอ้ถักเป็นวงกลมไว้
ถักคือจั่งแหวนเราเนี่ย
สาเหตุที่ถักเป็นวงกลมเพราะอิหยังอาจารย์
ฮ้วยมันสิวนไปวนมาหาเราอยู่จั่งซี้ล่ะ
มันก็คือเลขศูนย์บ่
แม่นคือเลขศูนย์จั่งซี้ล่ะ
แล้ววันนี้อิหยังพระโอบอิหยังอีกอาจารย์คือมีอันใหญ่อันน้อยครับผม
โอ้อันนี้น้องแมว
น้องแมว
จ้ะ
น้องแมวมีน้องแมวใหญ่โมโหโตโมโหล้านอีกตัวนี้
เป็นแบบว่า อันใดตัวใหญ่เราก็ใส่อันใหญ่
โอ
อันใดตัวน้อยเราก็ใส่อันน้อยจั่งซี้
้ น้องแมวนี่ต้องเข้าใจว่ามันมีใหญ่มีน้อยเนาะอาจารย์
แม่น
ขนาดน้อยก็ใส่พระอบน้อย
แม่น
น้องใหญ่ก็ใส่พระอบใหญ่
แม่น คันเราตากแดดดีๆมันก็หดลงมาลางเทื่อมันก็หดลงมาเหลือน้อยน้อยก็มี
ครับผม
ใหญ่ๆมันก็อันบ่หด ก็สุดวิสัยมันล่ะเนาะมันบ่หดเนาะ
ครับมันบ่หดก็จำเป็นแล้วเนาะอาจารย์
จ้ะ อันหดก็หด
แต่ว่า เพิ่นว่านี่เนาะบัดนี้ ผมว่าสิถามว่าจะที่ลงคลิปไปเนี่ยเจ้าภาพกุฏิหลังละ 25,000 นี่มีผู้อนุโมทนามานำบ่อาจารย์
มีหลังหนึ่งแล้ว
เป็นตาท่านฝนว่าเพราะว่าพระ15 14 15รูปเนี่ยแต่นอนในเต็นท์นอนกลางเต็นท์นอนกลางเดือนนี่ก็ฝนตกมานี่ดูบ่จืดเด้ครับผม
แม่นจ้ะ
มีเจ้าภาพมาแล้วบ่อาจารย์
มีเจ้าภาพมาแล้วกุฏิ หลังหนึ่งได้25,000
โอ้ได้หลังหนึ่ง
ได้หลังหนึ่งแล้ว
ที่จริงแล้วอาจารย์อยากได้จักหลัง ทั้งบททั้งมวล
อยากได้ห้าหลัง
อยากได้หาหลัง
จ้ะ
ยังขาดอยู่อีกหาลูกก็สิพ่อกันนั่นบ่อาจารย์ ได้หลังหนึ่งแล้วเมื่อได้สองแล้ว
ก็ห้วยได้หลังหนึ่งตั่ว
ได้หลังหนึ่ง
เจ้าภาพหลังเดียวนี่
โอ้ได้เจ้าภาพหลังหนึ่ง
เขาเจ้ามาแต่ชัยภูมิ
ครับผม
ชัยภูมิ
แล้ววันนี้เป็นจังไดทั้งศาลาปฏิบัติธรรมเฮาเสาไก่สิครบไปครับอาจารย์ครับผม
เสาก็บ่ครบได้อยู่สี่ต้นแล้ว
ได้สี่ต้นแล้ว
จ้ะสี่ต้นห้าต้นนี่ล่ะประมาณ
โอ้ บัดนี้บางมื้อเช้านี่ผมย่างไก่ไปเบิ่งหินมีเท่านั้นบ่อาจารย์หินเบิดเท่านั้นบ่
หินก็มีเท่านี้
ทรายเห็นอยู่กล่องหนึงทรายน่ะกล่องใหญ่เติบอยู่แต่ว่าบัดนี้หินส่วนหินนี่มีเท่านั้น
แม่นหินมีเท่านี้ล่ะแต่ว่าทรายยังหลายอยู่
โอ้คันหินมีซ้ำนั้นเฮ็ดจังไดสิเฮ็ดสิสร้างต่อไปได้ล่ะอาจารย์
ก็
บ่มีเจ้าภาพเพิ่นมาอนุโมทนาหินบ่
จั่งว่าก็ขอสายบุญนี่ล่ะ FC นี่ล่ะ
ครับผม
พอได้เฮ็ดได้สร้างแหน่เนาะ
ครับผม
จ้ะพอได้ซื้อหินแต่ว่าทรายมีแล้วเหลือแต่หิน
ครับผม
หินกับปูน
ครับผม
จ้ะ
เหลือหินกับปูนเนาะทรายมีแล้วทรายคือสิพออยู่ดอกเพราะว่าเขาเจ้ามาถวายรถหกล้อหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
วันเถาะ
จ้ะ แต่ว่าอั่นก็ฝากขอบคุณเพิ่นแน่เนี่ยนะเพิ่นมาใส่อั่นประตูให้เนี่ย
โอ้เพิ่นมาใส่ประตูโอ้
ประตูกับหน้าต่างนี่
โอ้เพิ่นมาจากทางไหนล่ะเพิ่นคือ ใจใหญ่ใจสปอร์ตใจดีคักแน่แต่ใจบุญใจกุศลคักแน่แต่อาจารย์
อันนี้เพิ่น ครับเป็นมาแต่กรุงเทพ
เพิ่นมาใส่ประตูให้
จ้ะเป็นคุณอนุชิต
คุณอนุชิตเนาะ
คุณอนุชิต
ถวายประตูศาลา
ครับผมประไทยประตูกับคุณแม่นั่น
คุณแม่นั่นพร้อม
จ้ะ เพิ่นถวายให้นี่ล่ะ
ครับผม
ประตูกับหน้าต่างนี่แหละข้างหน้านี่แหละสุดข้างหน้า
ครับผมเอา FC คอมเมนต์มาว่า อันเขี้ยเขาหลงเนี่ย ดีตั้งแต่ไปเว้าไปจาเลี้ยงชู้สาวเฮ้ยหยังจังซี่บ่ให้แต่เขาหลงจังซี่บ่
ห้วยค้า
ทำมาค้าขายดีบ่
ขายก็ดีดิเพื่อเขา
ค้าขายก็ดีบ่ครับอาจารย์เอาไปไว้ในเฮียนในซ่านเนี่ย
แม่น ค้าขายก็ ดี
เอาไปร้านค้าบ่เฮือเอาติดตัวไปนำบ่อาจารย์จัง
ตัวนี้นี่เว้าถึงค้าขายเฮาไว้ในกระตาเงินจังซี่นะ
โอ้เฮาเอาไปไว้ในกระตาเงิน
แม่นติดโตไปก็ดี
ครับผม
ติดโตก็เฮาก็ไว้ในกระเป๋าเงินเฮาก็ได้
ครับผม
กระเป๋าที่เฮาพายจังซี้
เงินก็หลงมาคือกัน
เงินก็หลงมาคือกัน
เอาไว้ใส่ในกระเป๋าก็ได้
จ้า
ทำมาค้าขายก็ดี เงินทองก็หลงมาเอาบาดนี้ ถามสุอย่างสุแนวแล้วขาดแต่เลขนั่ง อาจารย์เพราะว่าอาจารย์ว่าสิไปนั่งเอาวันศีลท่านได้ไปครับผม
ไปมาแล้วเด้
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เลขก็ได้
ได้มาแล้ว
โอ้ยขออนุญาตเด้อบัดนี้ใช่ล่ะ
นี่เลขนี่
ตัวใดว่าเพิ่นเลขให้อาจารย์
เอาให้เบิ่งเลยบ่
โอ้ยก็ให้เบิ่งล้นล่ะเนาะอาจารย์สิไปเสี่ยงไว้ก็บ่มีไผเห็นแหละครับ
บ่ นี่ได้จังซี่
ใส่มึงเด้อ โอ้ยยับขออนุญาตยับเขี้ยเขาหลงมาตั้งพี่ยักหน่อยกันผิดเอานี่มาสิเอา
จ้ะได้จังซี่
เลขหามันยังใส่
มันเป็นหยังคือเปลี่ยนซั่นอาจารย์
มันเป็นนี่มันขึ้นมาเก้าแล้วมันเป็นคือเจ็ดเจ็ดก็คือห้าจังซี่นะมันเป็น แบบบ่อันนั้นนะ เรียกว่าสิขึ้นห้าก็บ่ขึ้นห้าเต็มสิขึ้นเจ็ดก็บ่ขึ้นเจ็ดเต็มจังซี่นะ
งวดก่อนก็เลขนั่งนี่สำคัญก็ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอาเมจิมาซ้ำจังหน่อยดูอัน
กว้างโพดบัดนี้
ระวังเขียนระวังเขียน
เอาจานมันซ้ำจังหน่อยดู ซ้ำจังหน่อยนะคะ
ซ้ำให้เบิ่นนะ
ซ้ำสิ
บ่ค่อยชัดเอ้า
บ่ชัดว่าซ้ำให้เพิ่นนะ
อ่ะครับอาจารย์นิมนต์ครับ ซ้ำให้มันแจ้งๆข้างๆรถยัน
ซ้ำเนาะ
ครับ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องครับผม งวดวันหนึ่งนี่ก็ได้573ออก73ตรงๆก่อนมือสิออกมือหนึ่งมาวงให้73คักๆเลยเนาะอาจารย์
ชัดบ่บัดนี้ จ้ะ
งวดนี้ได้มา970บาดนี้
จ้ะ
งวดนี้สิวงคู่หน้าของคู่หลังเนาะอาจารย์ครับ นี่จ่อมือพุ่น
จ่อมือก่อนเนาะ
โอ้จ่อมือก่อนครับผม
จ้ะจ่อมือก่อน
บัดนี้ มันเป็นจังไดสิพิจารณาในส่วนนี้จังไดอาจารย์เพราะว่า
นี่มันเป็นจังซี่สิเว้าสู่ฟังมันเป็นจังซี่มันขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่เนี่ย
เลข7กับเลข5ชัดแน่บ่ชัดแน่
แม่น
แต่ว่า 9กับ0ชัดเจน
มึง แม่นเก้ากับศูนย์เนี่ยขึ้นเก้าเนี่ยขึ้นคัก
9นี่
คักแท้
จนเหลี่ยมม่องๆ
โอ้ย บ่มีหม่องตีเลยเขา
มาแน่ๆ
มาแน่ๆ
9กับ0มาชัดเจนเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมส่วน7กับ5เห็นเป็นลักษณะนี้บ่อาจารย์คือตั้งเอามาเขียนไว้ทั้งล่างซื่อๆ
มันขึ้นมามันสิเป็นเลข7ก็บ่แม่นสิเป็นเลข5ก็แม่นมันอยู่ตำแหน่งนี้นะ
โอ
จ้ะ
้ ความหมายนี่เลขนี่เปลี่ยนเป็น5แน่เปลี่ยนเป็น7แน่สิบ่เป็นบางครั้งเปลี่ยนเป็น5เป็นบางครั้งเปลี่ยนเป็น7สิบ่ครับ
แม่นเปลี่ยนเป็น แม่นจ้ะ
จากนั้นแล้ว970เนี่ย ตัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเลข5 อาจารย์ก็เลยมาเขียนเลข5ใส่ทั้งหลัง
จ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เอา ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
เที่ยงคืนผู้นี้เอานะ
เชี่ยเขาลงนี่บ่ครับ
บ่นี่เลข
โอ้
เที่ยงคืนผู้นี้นั่งถ่าอยู่ว่าฮอดเที่ยงคืนพุ่น
ต้องรอเวลาเที่ยงคืนเป็นหยังต้องเป็นเที่ยงคืนอาจารย์
ต้องรอฤกษ์จ้ะ
ให้มันตรง
ให้มันตรง
โอ้ เที่ยงคืนนี่ค่อยเอา
เที่ยงคืนค่อยเอา
ฮอดเที่ยงคืนปั๊บนี่ทำพิธีปั๊บโลด
ทำเลยจ้ะ นั่งถ่าอยู่ว่าฮอดเที่ยงคืน
โอ้เดี๋ยวตนชาติจานนี่เราบ่ได้รับได้นอนเนาะ
ยุ่งก็กัด
ยุ่งกับการตัวสิได้เลขมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้เอ้า
จ้ะ
จังไดอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่อาจารย์เอ้ยแต่ปล่อยเลขถืออยู่ปานนี้ก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังอยู่จักสิวางได้
จ้ะ ครับธรรมดาเนาะ
<laughs> กุฏิ ก็ยังหลังเดียวพอว่าอยู่ ว่าเพิ่นว่า ทั้งศาลาปฏิบัติธรรมเฮานี่ก็ ยังซ้ำนี่อยู่เนาะ บ่บลืมบึมบั่มบ่คือ รังวัดเพิ่นละรังวัดเพิ่นโอ้ยเพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นสนุกสร้างเนาะอาจารย์เนาะอันนี้เฮาก็มีแต่ใจนี่ล่ะเอ้าค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปอาจารย์บ่โดนดอกคือสิแล้ว
ก่อนฮอดสงกรานต์หน้าฝนมาก็สิบ่ได้มุงหลังคาอยู่บ่หึ เนาะ
อาจารย์นี่คิดว่าคันก่อนที่ฮอดฝนนี่ก็ขอแค่ได้มุงหลังคาแม่นบ่ครับ
ขอมุงหลังคาก็ยังดี
บ่ขอหลาย
บ่ขอหลาย
ขอแค่ได้มุงหลังคา
แม่นจ้ะ
คันถือว่าแล้วมุงหลังคานี่ก็ถือว่าโอ้แล้วตัว ให้ว่าถือว่าได้รับความสำเร็จวันเถอะเนาะอาจารย์เนาะเอา
จ้ะผู้ไปผู้มาเขาก็ได้นอนนำหั้นนะมีหลังคาแล้ว
ครับผม เดี๋ยวตรวจชาติผู้มาปัวมารักษาเนาะอาจารย์
จ้ะ
งวดนี้ล่ะอาจารย์คันเข้าตัวใดตัวหนึ่งในนี่ล่ะ คือสิได้อยู่ดอกหลังคาอาจารย์
จ้ะ สาธุ
หลังคาจังไดแต่เสาก็ยังบ่ได้อยู่น่ะสิไปเฮ็ดหลังคาก่อนจังไดสิห้อยไว้ไส ต้องเทเสาก่อนนี่อาจารย์
ครับ
เสาเจ้าภาพเสาเขาก็มี4ต้นอาจารย์
สี่ต้น
เสา20ต้นนี่ขาดอยู่เท่าไหร่ขาด16คนแล้วนะ
ขาด16ต้นจังว่าอยู่
ครับผม
ก็สิบ่มีบ่งวดนี้เนาะ
งวดนี้โอ้ยคันเลขเข้าเพิ่นก็สิมาซอยอยู่ล่ะผู้ละต้นผู้ละใด
จ้า
ก็สิพอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ล่ะอาจารย์เนาะ
จ้า
ครับผมที่แน่ๆตอนนี้นี่คืออยากได้หลายกว่าหมู่ที่สุดเนี่ยคืออยากได้หิน
อยากได้หิน
กับปูน
จ้า
เพื่อที่ได้มาผสมเทเสานี่ล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า เพราะว่าเพิ่นกำลังเทกันอยู่จังซี้เนาะ
ครับผม
หินก็บ่พอจังซี้
เอา จังซั่นตัวเนาะมันกินเวลาหลายเติบเลยที่บัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ เนาะอาจารย์ครับผมมีอาจารย์มีหยังฝาก FC เฮาบ่ครับผม
ก็ฝากถึง FC นั่นล่ะบ่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะ
ครับ
ก็ได้ยินในครั้งนี้เนาะได้ยินได้รับฟังจังซี้เนาะ
ครับ
นั่นล่ะก็ขอบอกบุญนำจังซี้ล่ะ
ดังๆจักหน่อยนะคะอาจารย์
ก็ขอบอกบุญนำเนาะ
ค่ะ
บอกบุญ FC นำที่เฮาเฮ็ดไอ้โรงรักษาคนจังซี้นะ
ครับผม
โรงรักษาโรงฉันนำโรงครัวนำจังซี้นะ
ครับ
ฝากบุญหาจังซี้นะ
ครับ
ก็ เบิ่งๆแยงๆช่วยกันเนาะ
ครับผม
ก็บอกบุญได้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ครับผม
ครับก็ขอให้ทุกคนนี่มีความสุขมีแต่ความเจริญเด้อ การงานก็ขอให้รุ่งเรืองเด้อ
ครับผม
คิดจั่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุ
สาธุ